อีหยังยังวะ
โอ้
อยู่ดีๆก็เจ็บท้อง
มึงเฮ็ดหยังให้มันกินยังเจ็บท้อง
บ่ฮู้
มันต้องมีแนวแสลงแน่ๆ
เออ
นี่
บ่ฮู้บ่ฮู้บ่ฮู้แนวกิน
เอา
มื้อนี้
นั่นล่ะข่อยบอกเจ้าแล้วว่าอย่าเลียอย่าเลียเจ้าก็บ่ฟังข่อย
โอ้ย โอ้ย
เร็ว
เอ้า
อีหยัง
อีหยังบาดนี้
เก็บท้องแม่
อันไหน
มื้อนี้เจ้าสิกินข้าวกับหยังเจ้าคืออยากกินหยังมื้อนี้
โอ้ยอยากอยู่ดอกนาง
เอ้า
จักสิว่าอยากหยัง
ไปหาแนวมาตำยะกะเว้นเนาะ
หือ
อาหารหยัง
อยากกินหยังป้า
อยากกินตำตำปลา
โอ้ยอยากกินตำปลาอีแม่เด็กเจ้าอยากกินหยัง
อยากกินต้มเนื้อเปื่อยๆแล้ว
แหน่แขวเจ้ามีดีปานนั้นบ่
ก็มันเปื่อยยังว่าต้มให้มันเปื่อยๆ
อยาก
โอ้ยเนาะ
เครียดซื้อเลขบ่ถูก
อยาก อยากกินไปคนละแนวเลยบาดนี้เฮ็ดจั่งใดบาดนี้เนาะ
สิบ่ได้เว้าจั่งซั้นก็จกเงินมาสิไปซื้อมาเฮ็ดให้สู่กิน
ต้มเปื่อยๆสดนั่นนะ
เอ อก็ซื้อมามาต้มไปเปื่อยๆสู่กินนี่แหม
เออ
เว้าไปแล้วก็
อิหยังสิให้ไปนำบ่หรือจั่ง
อ่านมาอันสิไปตลาดก็อีนางมันไปทางใดหือมื้อนี้คือบ่เห็นแหม
โอ้ย
มิดซีรีเฮามานั่งอยู่นี่โดนแล้วคือบ่เห็นมันออกมาจักเทื่อมันไปไสมาไส
อืม หึ มันพากันไปทางใดผัวกับเมียคู่นี้เออ
ผัวเมียคู่นี่มันไปไสมาไสเนาะ
เออเอออีหลีตัวละน่ะบ่เห็นมันตัวละก็มึงนั่งอยู่นี่มึงก็บ่ทันเห็นมันบ่
บ่จังว่าถามบ่แม่นหยังเดะสิชวนมันไปตลาดนำกันน่ะแหม
แต่แต่ว่าหั้นบ่ได้ถามหาหัวมันนั่นติล่ะข้าแต่มีหมู่หลายเลยลืมมัน
เออ
โอ้พุ่นมาแล้ว
เอ้า เป็นหยังล่ะนั่นมึงเป็นหยังกูก็บ่ทัน
เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้เป็นหยังคือเป็นแนวนี้
โอ้ย
รู้
ผัวข่อยเจ็บท้องยังว่าว่าสิพาไป้หาหมอว่าสิพาไปโรงพยาบาล
ฮะ โอ
ฮะ
เป็นหยังล่ะ
เจ็บท้องยังว่าอยู่ซื่อๆก็เจ็บท้องจักเป็นอีหยังแหม
มันคือลูบปากรวยๆแท้มันเป็นอิหยังคือเป่าปาก
มาสร้างว่า มันเป็นอิหยัง
เจ็บท้องแห้งก็ยังว่าอีโทรเอิ้น
เจ็บแบบนี้เป็นอิหยัง
โอ๊ย ไปไปไปพาไปหาหมอซะนะมันเป็นหยัง
เออ ก็นั่นล่ะว่าโทรเอิ้นไอ้บุญจันทร์มาลัดกันอยู่นี่จักเป็นอีหยังยังว่า
โอ้
อยู่ดีๆก็เจ็บท้อง
มึงเฮ็ดหยังให้มันกินยังเจ็บท้อง
บ่ฮู้
มันต้องมีแนวแสลงแน่ๆนี่
เออ
บ่ฮู้บ่ฮู้บ่ฮู้แนวกิน
เอา
มื้อนี้
นั่นล่ะข่อยบอกเจ้าแล้วว่าอย่าเลียอย่าเลียเจ้าก็บ่ฟังข่อย
โอ้ย โอ้ย
เร็ว
เอ้า
อิหยัง
อีหยังบาดนี้
เก็บท้องอิหยังคือได้เลีย
อิหยังวะ คือว่าเลีย
เลียมันไปเลียอิหยัง
เรียอีหยังล่ะจังเจ็บท้องบัดนี้
มันมันเลียอาหารดิบบ่
ฮะ อาหารอันบูดบ่
อาหารบูดบ่
อืมมันบูดมันเน่าบ่มันไปเลียมันเลยเจ็บท้องแหม
อืออือมันแม่นหยังล่ะนาง
มันควรสิรู้บ่
ได้ยินแต่ว่าเลียเลีย
สิเฮ็ดแนวใดบัดนี้
มันเป็นจั่งใดล่ะคือเป็นจั่ง
จักแล้วมันก็พากันไปหาหมออยู่บ่แม่นมันพากันกินไอติมบ่
ฮะมันว่าเลียนั่นบ่
เออ
โอ๊ยกูล่ะคืดเลิกบักแห้งหนึ่ง
แม่นบ่
มันสิพอเจ็บท้องเจ็บไส้สิบ่ไอติมแม่นแหม
โอ้ยไผสิรู้นำมันนำมันว่ามันอันนี้เลียเนาะมันก็สิเลียไอติม้ตัวหรือจะสิมันเลียอิหยังซั่นน่ะ
โอ มันตกจักหลาคืดเลิกแห้งแล้วนะว่าอย่าเลียอย่าเลียเนาะอุ้ยจังสี่ก็หูเว้าได้อีอันนั้นก็ได้มันสิพอเจ็บท้องอยู่บ่ถามแหน่
คันเลียก็ว่าเลียอาหารบูดฮ้อนตั่วเนาะ
เฮ้ยก็เท่านั้นตัวฮะ